Good morning, student. How are you today? สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเจอกันอีกเหมือนเดิมนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้เราก็จะมาอ่านทบทวนคำศัพท์ fruit and vegetable นะคะ ผักและผลไม้นะคะ อันเดิมของเรานะคะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยค่ะ Mangosteens, rose apple, coconuts, watermelons, cabbages, onions, corns, cucumbers อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะ อยากจะให้เด็กๆจำคำศัพท์เหล่านี้ให้ดีๆนะคะ เพราะว่า teacher จะพาพวกเรานะคะมาถึงแบบฝึกหัดง่ายๆนะคะ read and write นะคะ อ่านแล้วก็เขียนวันนี้นะคะ จะต้องได้เขียนแล้วแหละนะคะ ซึ่งวันนี้ไม่ได้เขียนลงหนังสือนะคะ หนังสือไม่ต้องถามหานะคะ เชอจะให้หนูเอา 1 สมุดว่างหรือสมุดสำรอง หรือกระดาษ A4 นะคะที่มีอยู่ในบ้านเรานะคะ เล่มไหนๆก็ได้นะคะ เอามาลองเขียนลองทำแบบฝึกหัดดู ซึ่งก่อนที่จะเขียนก่อนที่จะทำนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้ จากต้นจนจบ หนูก็จะทำได้เลย โดยไม่มีข้อสงสัย แต่ถ้าคนสงสัย แสดงว่าไม่ดูคลิปสอน แบบเห็นแบบฝึกหัดมาปั๊บ จัดเลย แล้วก็มาติดปั๊บ เชื่อขาข้อ 4 คืออะไรคะ นันเดใช่ไหมลูก เพราะไม่ดูตามไงคะ เพราะไม่ดูไปกับเรา เชื่ออยากให้ดูไปกับเรา ซึ่งจริงคลิปการสอนน่ะใช้เวลาไม่เยอะ แต่จะประมวลความเข้าใจให้เด็กๆได้นะคะ โอเค พร้อม ข้อที่1นะคะ เราจะใช้คำว่า I want นะคะ แสดงว่าเป็นของที่เรากินได้ เราอยากที่จะกินแล้วเราก็กินได้นะคะ I want เหมือนที่เชอร์ให้พวกเราพูดนะคะ แล้วพวกเราก็หลายๆคนพูดมาว่า I want I want นะคะ ถูกต้อง หลายๆคนพูด I like เชอร์ก็ให้แก้นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่แค่ชอบ อันนี้คือหมายถึงว่าเป็นของที่กินได้นะคะ ก็เลยได้ให้ใช้ I want นะคะโอเค ทีนี้มาดูว่าถ้าเกิดว่าเรา want หลายๆอย่างอะ เราจะใช้ประโยคยังไงนะคะ บางคนแบบมีหลายอย่างอะ่ะ คือแบบนี่ก็ want นั่นก็ want นั่นก็ want เพราะนั้นวันนี้มันจะเชื่อมประโยคให้เรา โอเค อ่านตามหลังเชื่อ I want corns นะเห็นไหมคะ I want corns แล้วก็มีข้าวโพด ใช่ไหมคะ ทีนี้มาดู number ต่อไปเป็น number two นี่คืออะไรลูกกะหล่ำปลี ภาษาอังกฤษคือ อะไรอะลูก cabbages นะคะ เราก็มาดู นี่ cabbages ทีนี้เรายังไม่ได้อ่านรวมประโยคนะคะ เราลองมาดูก่อนว่าเขาจะให้เราเติมอะไรบ้าง and นี่คืออะไร แตงกวา แตงกวาภาษาอังกฤษคือ cucumbers cucumbers ทีนี้นะคะเดี๋ยวลองอ่านประโยคดูก่อน I want corns, cabbages and cucumbers เห็นไหมคะ มันก็จะมีแบบหลายอัน อันแรกนะคะ พูดมาก่อน อันที่สองพูดมาอีก อันสุดท้ายใช้ and เป็นการเชื่อมประโยคนะคะ แสดงว่ามีกี่อย่างก็พูดพูดมาให้หมด แล้วสุดท้ายเราถึงพูดว่า and โอเค ทีนี้ for มาดูซิว่าเขาเอาผักเหล่านี้มารวมกันเนี่ย สามารถทำอะไรกินได้แล้วก็ออกมาเป็นจานแบบนี้ ซึ่งไม่น่าใช่ส้มตำแน่นอนนะคะลูก ไม่ใช่ เรามาดูว่าคืออะไร Salad salad ก็คือสลัดนั่นเองนะคะ I want corns, cabbages and cucumbers for salad นี่เขาบอกว่าเอาผักพวกนี้มาทำสลัดกินนะคะ อ่ะโอเคไปต่อ My mom my mom mom นี่ใครลูก ไม่ใช่มัมมี่นะคะ My mom ก็คือคุณแม่นะคะ ทีนี้ดูคุณแม่ wants อะไร My mom wants นะคะสำหรับคุณแม่แล้วนะคะ wants เติม s นะคะ เพราะว่าคุณแม่นี่เป็นผู้หญิงใช้ she นะคะ ประธานเป็นเอกพจน์ กริยาเติม s นะคะโอเค คุณแม่ต้องการอะไรลูก หอมหัวใหญ่ก็คือคำว่า onions onions too ต้องการแบบหอมหัวใหญ่ too too ตัวนี้ก็คือด้วยเหมือนกันนะคะะไปต่อ I want I want อะไรอีกมาดูตัวนี้ แตงโมก็คือ watermelon watermelons มาดูI want watermelons For juice for juice juice คืออะไรลูก น้ำผลไม้นะคะ เขาบอกว่าเอาแตงโมเนี่ยไปทำเป็นน้ำหวาน น้ำแตงโมก็คือน้ำผลไม้เอาไปทำ juice นะคะโอเค ลองอ่านประโยคทบทวน My mom wants onions too. I want watermelons for juice. ต่อไปมาถึงบรรทัดสุดท้าย My dad นี่คือคุณพ่อนะคะ คุณพ่อเป็น dad หรือ daddy นะคะ เขาเรียกคุณพ่อ wants เหมือนเดิม เหมือนกับคุณแม่นะคะ ดูซิว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็มีรูปแบบนี้ก็คือ coconuts coconuts for juice for juice นะคะ ก็คือต้องการที่จะมาทำน้ำผลไม้เหมือนกันทีนี้เราจะมาฝึกอ่านประโยคตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ โอเค I want corns, cabbages and cucumbers for salad. My mom wants onions too. I want watermelons for juice. My dad wants coconuts for juice. ที่นักเรียนเห็นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ นี่วันนี้คือเธอจะให้นักเรียนจดบันทึกพร้อมกับวาดรูประบายสีหน้านี้นะคะ ลงสมุดว่าง paper กระดาษต่างๆที่หาได้ในบ้านนะคะ ไม่ต้องเอาเป็นเล่มก็ได้ เพราะว่าจะต้องถ่ายรูปภาพส่ง teacher หน้าเดียวแล้ววันนี้ย้ำว่าไม่รับงานรูปภาพที่ส่งในไลน์ขอเป็นงานที่ส่งในแอปส่งการบ้านเท่านั้นนะคะ เด็กๆฟังนะคะ ไม่รับงานที่ส่งในไลน์ไม่ใช่ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปแจ๊ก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 แล้วก็ส่งให้เจอตับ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 วันนี้ไม่เอา ขอให้เป็นงานที่ส่งในแอปการบ้านเท่านั้น ซึ่งถ้าใครได้เรียนคลิปนี้แล้วได้ดู คนนั้นจะทำได้เลย จะทำไม่ได้เฉพาะไอ้พวกที่ไม่เรียนนะคะ ขอให้ส่งในแอปการบ้านเท่านั้น วันนี้งานภาษาอังกฤษจะต้องไม่มีขึ้นที่จอ ใครส่งมาแฟบ ลงจอปั๊บเชิญจะ ติ๊กลบไปเลย แสดงว่าไม่ฟังอ่ะ ไม่ฟังเราใช่ไหม นะคะ ทดลองดูนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่ามีปัญหาจริงๆ ส่งแอปไม่ได้ เครื่องมีปัญหาจริงๆนะคะ อย่าเพิ่งส่ง เก็บไว้วันเปิดเรียนเอามาให้ดู นะคะ ลองดูนะลูก อ่ะ ลองดู ลองดูสิ นะคะ เพราะตอนนี้ปัญหามีบางห้องเกิดขึ้นเยอะ ว่าก๊อปปี้งานเพื่อน แล้วเอาไปลบชื่อ แล้วก็ส่งมา เพราะฉะนั้นวันนี้ภาษาอังกฤษขอไม่ให้มีงานส่งในไลน์ ขอดูเอง เดี๋ยวเชิญดูเองนะคะ ว่ารูปภาพที่หนูทำแล้วหนูส่งมาน่ะมันไปอยู่ในแอปการบ้าน เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มจะไม่เห็น โอเคนะคะ อย่าส่งมานะคะ แอปการบ้านเท่านั้นนะคะ โอเค Goodbye see you again to next time.